สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการรอบรู้กับครูต่ายนะครับ วันนี้มานำเสนอบทเรียนเกี่ยวกับวิชาส่งเสริมประสบการณ์ชีวิตนะครับ มีสถิติข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่าคนเราจะมีช่วงชีวิต สิบ ปีอยู่โดยประมาณ เจ็ด ครั้งด้วยกัน สิบ ปีแรกครับเราต่างหมดไปกับความไร้เดียงสาแบบเด็กๆ สิบ ปีที่สองครับเราต่างหมดไปกับการเล่าเรียน เรียนหนังสือ การเรียนรู้การอ่านหนังสือ และก็การสอบแข่งขัน เป็นเวลารวม ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ สิบ ปีที่สามครับเราหมดเวลาไปกับการทำงานเร่งรีบ เพื่อสร้างฐานะครอบครัว ให้เป็นไปตามที่เราฝันเอาไว้ สามสิบ ปีแล้วนะครับ สิบ ปีที่สี่ครับเราใช้เวลาไปในการสร้างครอบครัว และก็สร้างฐานะครอบครัว อายุเรา สี่สิบ ปีแล้วนะครับ สิบ ปีที่ห้าครับเราหมดเวลาไปกับการลงหลักปักฐาน แล้วก็รักษา หวงแหนสิ่งที่เราค้นหามาได้ให้อยู่กับเรา สิบ ปีที่หกครับเราหมดเวลาไปกับการรักษาสุขภาพ ที่เราใช้มันอย่างหนักตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา เราอายุ หกสิบ ปีแล้วนะครับ สิบ ปีสุดท้าย เราหมดเวลาไปกับการปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพยายามหามาทั้งหมดทั้งชีวิต เพื่อรอเวลากลับบ้านเก่า ตอนนี้เราอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับ นี่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ชีวิต สิบ ปีใน เจ็ด ครั้งของคนเรานะครับ ฝากข้อมูลดีๆไว้กับรอบรู้กับครูต่าย เจอกันบทเรียนหน้า สวัสดีครับ
ว่า